นี้ว่ากันด้วยในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะต่างคนต่างก็ต้องบอกว่าเวลาที่เหลืออยู่นั้นต้องพยายามทำอย่างเต็มที่อะไรสามารถที่จะนำมาเป็นแนวทางในการออกนโยบายหาเสียงแล้วได้คะแนนเสียงก็ต้องพยายามช่วยกันขุดเรื่องนั้นกันขึ้นมานะคะหรือนำเสนอเรื่องนั้นกันขึ้นมาเพื่อที่จะหาเสียงกันไว้ในช่วงเวลานี้คราวนี้ถามว่านับจากณช่วงเวลานี้ไปเนี่ยอยากจะไปหาเสียงอยากจะได้คะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนต้องกลับมาตั้งหลักกันให้ดีๆก่อนว่าคุณสามารถทำอะไรได้สักกี่มากน้อยนับจากนี้ไปนะคะหรือว่ามันมีช่วงระยะเวลาจากไหนไปถึงไหนทำอะไรยังไงได้บ้างวันนี้ทางด้านของ พาไปทำเนียบรัฐบาลนะคะท่านรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ วันนี้ก็บอกว่าหลังจากการประชุมครม.นะคะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่นะคะคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาเตือนสสแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครบอกว่าหลังจากวันที่ 24 กันยายนวันนี้ 20 นะคะอีก 4 วันเนี่ยนะคะหลังจากวันที่ 24 กันยายนนั้นต้องระมัดระวังเรื่องการแจกของต่างๆเนื่องจากว่าจะเข้าสู่ 180 วันที่สภาผู้แทนราษฎรจะครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมนี้โดยบอกว่าได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วในเรื่องของการใช้เงินแต่ว่าก็ต้องสอบถามรายละเอียดจากทางกกต.อีกครั้งนะคะว่าจะสามารถใช้เงินอะไรได้บ้างหรือใช้เงินอะไรไม่ได้บ้าง โดยท่านบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่ต้องห่วงเพราะทางพรรคพลังประชารัฐก็ต้องเตรียมการไว้นะคะ ในฐานะของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็คงจะต้อง วางแผนกันแล้วล่ะค่ะกับบรรดาทีมกรรมการบริหารพรรคทั้งหลายคณะทำงานทั้งหลายว่าจะทำอะไรอย่างไรกันบ้างดิฉันเห็นในหลายๆกลุ่มหลายๆความเคลื่อนไหว ที่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือต่างจังหวัดคือประชาชนเดือดร้อนเขาก็จะไปหาผู้นำชุมชนเขาก็จะไปหา อย่างในกรุงเทพก็อาจจะเป็นสก.นะคะหรืออาจจะเป็น คณะทำงานของพรรคการเมืองไหนบางทีเนี่ยนะคะเขาก็จะสื่อความเดือดร้อนไปบอกมาช่วยตรงนั้นหน่อยมาช่วยตรงนี้หน่อยเอากระสอบทรายมาให้นะเอา มาช่วยจัดการถนนหนทางตรงนี้หน่อยเผลอไม่ได้เลยน้ำท่วมถนนพังกันอีกแล้วทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะคะเหมือนกับว่าบรรดาทั้งหัวคะแนนเอ่ยทั้งนักการเมืองเอ่ยต้องกลับมาตั้งหลักกันให้ดีๆว่าอะไรที่จะทำหลังจากนี้ไปมันจะกระทบต่อการเลือกตั้งของคุณหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามท่านพลเอกประวิตรบอกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วหรือยังเพราะสำหรับตัวท่านเองเนี่ยนะคะไปตากไปหนองบัวลำพูไปนราธิวาสแล้วเดี๋ยวจะไปเพชรบูรณ์อีกเนี่ยผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วหรือยังเพราะว่าตัวท่านเองก็เดินสายลงพื้นที่ตลอดพลเอกประวิตรบอกยังไม่ถึงเวลาจะไปเข้าสู่โหมดเลือกตั้งได้ยังไงคุณคิดไปเองใช่ไหมนะท่านก็ถามกลับมา ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงท้ายของรัฐบาลมีนโยบายไหนที่จะต้องเร่งขับเคลื่อนเป็นพิเศษหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าต้องเร่งขับเคลื่อนทุกอย่างที่ทำค้างไว้ไม่ต้องห่วงรัฐบาลทำงานทุกอย่าง ผู้สื่อข่าวเลยถามต่อชวนท่านคุยไปนะคะบอกว่าแล้วจะต้องไปขันน็อตเรื่องการประชาสัมพันธ์ข้อมูลผลงานรัฐบาลหรือไม่ พลเอกประวิตรบอกว่าเรื่องงานประชาสัมพันธ์ดำเนินการอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ที่นักข่าวช่วยด้วยสิ นะคะจะให้นักข่าวช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะผู้สื่อข่าวเลยถามบอกว่าแล้วที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าประชาชนได้รับรู้ผลงานรัฐบาลมากพอหรือยังพลเอกประวิตรบอกว่าแหมก็ไม่ทราบนะแต่เราก็พยายามทำงานในเรื่องการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วก็อยู่ที่นักข่าวจะช่วยด้วยนะ คะส่งมา2 ครั้งเลยนะคะว่าให้นักข่าวเนี่ยช่วยหน่อย ก็คุยกันเรื่องของการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐบาลก็เลยจะให้นักข่าวเนี่ยช่วย PR ให้กับรัฐบาลด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าจะต้องมีการปรับกลยุทธ์อะไรหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีไม่รู้จะปรับอะไรนะคะถามบอกว่าในช่วงท้ายของรัฐบาลแบบนี้จะมีการแจกงานให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงช่วยลงไปในพื้นที่มากขึ้นหรือไม่เพราะดูเหมือนว่าตัวท่านเองนะคะซักกางเกงยีนใช่ไหมคะที่เขาแซวกันใช่ไหมคะตัวท่านเองเนี่ยนะคะลงพื้นที่ทุกสัปดาห์เลยพลเอกประวิตรบอกว่ารัฐมนตรีเขาก็ไปกันเองอยู่แล้วรัฐมนตรีเขารู้ว่าควรจะทำอะไรไม่ต้องห่วง ถามต่อไปบอกว่าดูเหมือนว่าท่านเองนั้นจะมีการปรับลุคการแต่งตัวนุ่งกางเกงยีนให้ดูกระฉับกระเฉงวัยรุ่นโซเชียลชอบลุคนี้โอ้โหนะคะจะเป็นลุงป้อมหรือปู่ป้อมไม่รู้แต่ว่าสวมกางเกงยีนผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าวัยรุ่นโซเชียลชอบลุคนี้ถ้าอย่างนั้นสงสัยคงต้องรอเฉพาะช่วงวันหยุดหรือเปล่านะเพราะว่าท่านบอกว่าวันนั้นมันเป็นวันหยุดไงนะคะที่ใส่กางเกงยีนลงพื้นที่ไปผู้สื่อข่าวถามย้ำต่อไปเนี่ยเวลาลงพื้นที่วันหยุดท่านก็จะแต่งแนวนี้ใช่ไหมท่านจะแต่งตัวแนวนี้ใช่ไหมเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยชอบยุคนี้ <laughs> พลเอกประวิตรไม่ต้องตอบอะไรละยิ้มให้ผู้สื่อข่าวอย่างเดียวก็พอพลเอกประวิตรยังให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทยในร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงและร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ. ว่าได้มีการคุยกันในครม.หรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่มีอะไรทำงานด้วยกันเรียบร้อยดีค่ะ